สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower และ Help Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ของชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสอง กันยายนนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครชอบใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้ และใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ในตำแหน่งตัวของคุณนะคะ ตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ไพ่ The Devil นะนะ ประกอบกับไพ่อีกใบหนึ่งนะคะนะไพ่ขยายความตัวนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ The World นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ น่าจะ มีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่พอสมควรนะ คุณจะใจร้อนนะคะ คุณจะโทสะแรงนะ บางครั้งเนี่ยมีอะไรมาสะกิดนิดสะกิดหน่อยเนี่ย คุณแบบพร้อมที่จะระเบิดได้ทันทีนะคะ ระวังความมุทะลุดุดันนะคะ ความ ความหลง นะคะนะ ทั้งโทสะโมหะอะไรต่างๆเนี่ยนะ จะทำให้คุณเกิดความเสียหายได้นะ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ คือคุณเองคุณต้องอย่า อย่า อย่ามั่นในตัวเองมากเกินไปมาก ไป ไปนักนะ บางครั้งคุณอาจจะถูกคนอื่นหลอกใช้นะคะ หรือว่าถูกคนอื่นหลอกอะได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์เนี่ยจะอาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่ มีเรื่องของการเดินเดินทางนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องของการวางแผน เรื่องของอนาคต เรื่องของการไปต่างประเทศนะคะ เรื่องของการโยกย้ายนะคะ หรือว่าเรื่องของการเกษียณอายุการลาออกจากงานนะคะ แบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ต่อมานะคะ ไพ่ในตำแหน่งกระดุมพระนะคะนะ Ace of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้คือเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองนะ มีช่องทางในการแสวงหาทรัพย์สินสมบัติอะไรต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีอาชีพใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะนะ คุณลงเพิ่งลงมือลงไม้ได้ไม่นานหรอกนะ แต่ว่าก็เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วบ้างเหมือนกันนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพสหชานะคะ คุณได้ไพ่ Justice นะคะ เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างพี่น้องของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ช่วงนี้จะพัวพันเกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมายนะคะ อาจจะได้ยินข่าวว่าใครถูกฟ้องร้อง ได้รับหมายศาลหรือต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลติดต่อทนาย คุยกับศาลอะไรทำนองนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีสังคมนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนั้นได้ติดต่อพูดคุยกับคนในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางนิติศาสตร์นะคะนะอาจจะเป็นอาจารย์ในมหาลัยคณะนิติก็ได้ อาจจะเป็นทนายก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบอัยการผู้พิพากษาทหารตำรวจนะคะ คนที่ใช้กฎหมายในการแบบเป็นอาชีพอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Ace of Ace of Swords นะคะอ่าระหว่างคุณกับสมาชิกภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะช่วงนี้ก็เหมือนกับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างที่ทำเหมือนแบบขัดใจกันนะคะหรือว่าบีบบังคับกันและกันนะคะนะถ้าไม่เขาบีบเราเราก็แบบบีบเขาอะไรทำนองนี้นะคะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนทำบางครั้งทำทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะเอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางนะนะแล้วก็อาจจะบางครั้งเนี่ยคุณก็เหมือนแบบอีโก้แรงอะนะกับคนภายในครอบครัวด้วยนะคะจะมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินคอนโดหรือว่าเรื่องของรถยนต์ขึ้นมานะคะ โอเคต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ Six of Swords นะคะลูกหลานบริวารนะคะอาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะย้ายที่อยู่ย้ายหอพักย้ายมหาวิทยาลัยนะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่นักนะคะช่วงนี้เขาอาจจะ ถ้าหากว่าคุณมีเรื่องแบบเรื่องขัดแย้งอะไรกันกับลูกหลานบริวารอะไรพวกนี้นะถ้าเขาไม่อยู่บ้านเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเขาอาจจะไปอยู่บ้านเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะจริงๆแล้วก็ปล่อยเขาไปก่อนนะให้เขาใจเย็นลงนะเดี๋ยวเขาก็กลับของเขามาเองนะคะอย่าไปพยายามรีบๆดึงดันอะไรเอาเขากลับมานะเพราะตัวคุณเองเนี่ยนะด้วยความที่ไพ่ประจำตัวมันตกเดวิลแบบเนี้ยนะก็ใจร้อน นะคะรีบตัดสินรีบพิพากษาอยู่พอสมควรนะต่างฝ่ายต่างอยู่ห่างกันห่างๆกันหน่อยอะนะคะแล้วก็พอใจเย็นขึ้นอารมณ์ดีขึ้นแล้วค่อยมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะอ่า Ten of Wands ดูท่าทางเนี่ยชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะงานคุณจะเยอะภาระคุณจะเยอะนะคะบางครั้งเนี่ยคือมันเยอะมากจนกระทั่งคุณไม่มีเวลาจะไปทำอย่างอื่นเลยนะคือยุ่งขิงมันไปทั้งวันงานทับตัวเหมือนในรูปนี้เลยก็ว่าได้นะคะนะอันนี้ต้องเตือนนิดนึงนะคะว่างานอะไรที่มัน ที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะมันไม่ใช่ของตัวเองอ่ะนะคือคุณไม่ต้องไปเหมาทุกสิ่งทุกอย่างมาทำเองหรอกเออไม่อย่าไปงกอย่าเป็นคนแบบไปงกงานงกหน้าที่งกความรับผิดชอบนะคะพยายามกระจายกระจายอะไรเนี่ยออกไปออกจากตัวบ้างนะคะอะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอ่ะนะคะนะก็คืนเข้าไปให้เจ้าตัวเขาไปทำเองนะคะนะมันจะเสร็จไม่เสร็จก็ให้เขารับให้เขาแบบหัดมีความรับผิดชอบในตัวของเขาบ้างนะคะอย่าไปเหมาอย่าเราอย่าไปสปอยให้เขาจนกระทั่งว่าแบบเสียคนนะไม่ดีนะ โอเคต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนินะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ Ace of Pentacles นะคะไพ่หมายเลขหนึ่งขึ้นหลายใบมากเลยอืมนะดังนั้นชาวราศีพิจิกนะคะเดือนนี้จะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรในหลายๆอย่างนะคะต้องบอกว่าหลายอย่างเลยทีเดียวแหละนะคะนั้นในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคนโสดจะมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบนะคะจีบแบบประเภทแบบเอาเงินมาล่อเอาผลประโยชน์มาล่ออะไรทำนองเนี้ยนะคะนะแต่ว่าก็ต้องดูดูนิดนึงนะคะว่าที่เขามาจีบคุณเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่มาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาหวังอะไรนะไพ่หนึ่งเหรียญมันเป็นไพ่เครื่องของการแบบ มันเป็นไพ่ที่แนวแนว material อะนะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เขาหวังนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็หวังตัวคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะดูเหมือนว่าแฟนคุณกำลังโชคดี แล้วก็จะเผื่อแผ่ความโชคดีอะไรบางอย่างออกมาให้คุณด้วยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ของขวัญของฝากของรางวัลได้เงินได้ทองอะไรบางอย่างจากแฟนนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ดูเหมือนว่าก็คล้ายๆคนโสดนะคะ คือช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการเอาอะไรบางอย่างมาให้การมีของขวัญของฝากให้นะคะ แต่เขาก็อาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นคุยความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าไปไหนนะ อาจารย์มองว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าขึ้น แต่มันก็จะคืบหน้าในลักษณะของการแบบ คือคือคืบหน้าทางด้านทางด้านร่างกายภายนอกอะค่ะนะคะ จากที่เคยแบบแค่คุยเฉยๆ หลังจากนี้ไปก็อาจเราก็อาจจะย้ายที่คุยไปคุยกันบนเตียงอะไรทำนองนี้นะคะ เข้าใจที่อาจารย์พูดเนาะ ต่อมานะคะ สำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ โอเค Nine of Cups อ่า เรื่องของสุขภาพร่างกายนะ สุขภาพร่างกายจริงๆดูโดยรวมเนี่ยถ้าดูสัมพันธ์กับไพ่ประจำตัวแล้วอะสิ่งที่ต้องระวังหรือโรคที่ต้องระวังนะคะ น่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ หรือว่าโรคติดต่อนะคะ โรคที่เกี่ยวโรคที่มันมีความเรียกว่าเกิดจากการการเสพการดื่มการกินอะไรบางอย่างนะคะนะจะกำเริบขึ้นมาได้นะคะนะถ้าหากว่าขยายความกับไพ่ใบนี้เนี่ยนะคุณก็อาจจะเกิดโรคติดต่อหรือโรคอะไรบางอย่างที่เกิดจากการกินดื่มมากเกินไป หรือว่ารักสบายมากเกินไปด้วยนะ โอเค ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะอ่า Page of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่ของคุณนะคะ ผู้ใหญ่ของคุณเจ้านายของคุณเนี่ยทำตัวไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่อะนะคะ แต่ว่าก็จะไม่เป็นผู้ใหญ่ในลักษณะที่เรียกว่า เหมือนบางครั้งอะนะ เรื่องงานบางอย่างหรือเรื่องประสบการณ์บางอย่างแทนที่เขาจะรู้ว่าเขาก็ทำตัวเหมือนเขาเป็นเขาเป็นเด็กหรือว่าอยู่ก็ไม่รู้ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะนะบางแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าเขาก็ยอมรับเขาตรงๆว่าเขาไม่รู้นะ แล้วก็แบบบางเรื่องก็มาศึกษาจากคุณโดยตรง หรือมาศึกษาพร้อมๆกับคุณนั่นแหละนะคะ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าผู้ใหญ่เจ้านายไม่ค่อยอยู่ให้คุณปรึกษาเท่าไหร่นะก็เขาจะเดินทางไปๆมาๆมีกิจกรรมนู่นนั่นนี่ทำตลอดเวลานะคะนะโอเค ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะโอเค คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ การงานมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเข้ามานะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณอาจที่จะได้เปลี่ยนที่ทำงานย้ายบริษัท หรือว่าอาจจะแค่ย้ายแผนกย้ายย้ายโต๊ะย้ายย้ายย้ายสาขาอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ย้ายนะคะนะก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่นะคะ job description นะคะ หรือว่าเรื่องของแบบขั้นตอนวิธีการทำงานจะมีการแบบปรับกันใหม่ หรือว่าคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสัญญาจะเริ่มแบบเอามาเอามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่มีข้อบาดหมางอะไรกับกับคนในแวดวงการงานนะคะนะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของการได้ปรับความเข้าใจระดมสมองกันอะไรกันนะคะมากขึ้นนั่นเอง ช่วงนี้จะมีการประชุมปรับเปลี่ยนนู่นนั่นนี่โน่นนะค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องของการงานนะคะ วิธีการทำงานหรือนโยบายต่างๆอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งนะ มันเหมือนต้องมีการแบบทดลองทำก่อนแล้วก็เอ้ยถ้า work ค่อยทำต่อ ถ้าไม่ work ก็พร้อมที่ต้องเปลี่ยนได้ทันทีนะคะมันจะเป็นแบบนี้อยู่นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพ ลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะ Ten of Wands นะคะขออภัยค่ะ Ten of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าโชคลาภช่วงนี้นะคะของคุณเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะไม่น่าจะไม่น่าจะมีนะคะ หรือถ้ามีก็จะมีในลักษณะที่แบบไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะคือมาเป็นแบบทุกขลาภอะค่ะนะคะคืออาจคุณอาจจะต้องเสียอะไรไปก่อนเพื่อที่จะได้มานะคะ หรือว่าบางทีก็แบบได้เงินมาเป็นพวกพวกแบบค่าเงินเป็นแบบเงินประกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เงินชดเชยอะไรบางอย่างอะนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าไม่ได้ก็มันก็น่าจะดีกว่าแหละนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Seven of Swords นะคะเอ่อคุณต้องระวังให้ดีนิดนึงนะคะว่าอาจจะรอบตัวคุณอาจจะมีคนที่แบบไว้ใจไม่ได้นะคะคุณระวังโดนโดนแทงข้างหลังนะคะโดนขโมยทรัพย์สินนะคะนะทรัพย์สินเงินทองหรือของที่เป็นของคุณเนี่ยจะถูกหักหลังนะคะแล้วก็แบบถูกฉกฉวยขโมยไปนะคะนะขโมยโอกาสที่จะเป็นของคุณนะคะหรือว่าแบบถูกนินทาลับหลังถูกเอาไปใส่ร้ายคนอื่นมองคุณในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่นักด้วยนะคะ ก็โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย